Water Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาล วิถีน้ำ วิถีไทย มหาสงกรานต์ มหาสนุก
Water Festival ของเราเนี่ยเราสนับสนุนการทำสงกรานต์ดีงามนะครับรักษาประเพณีอันดีงามของสงกรานต์ไทยนะครับเราก็ จัดให้มีพิธีสรงน้ำและก็ตักบาตรในวันนี้เนี่ยก็เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้เข้าร่วมงาน นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนของบริเวณโดยรอบคลองโอ่งอ่างด้วยนะครับเพราะว่าการที่เทศกาลสงกรานต์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวของคนไทยด้วยเหมือนกันที่ทุกคนกลับมาให้ความแสดงความเคารพแสดงความรักให้กับคนในครอบครัวด้วยกันก็เลยจัดให้มีทั้งการตักบาตรการสรงน้ำพระแล้วก็การรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในในวันนี้พร้อมกันเลยครับ ไทยเบฟเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเนี่ยก็คือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคมที่วัฒนธรรมเนี่ยมันมีการ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเพียงแต่ว่ารากเหง้าอันดีงามของสังคมไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรจะอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมแล้วก็สืบสานต่อไปให้คนรุ่นหลังของเราเนี่ยได้รับรู้ประเพณีอันดีงามของไทยให้สืบ เนื่องต่อไปครับ
ไทยเบฟร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทย พร้อมเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน